นี่อะไร
วันนี้ประธานองคมนตรีมาเป็นเจ้าภาพตอน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีส่วนวันอื่นๆสวด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคุณหมอรู้ไหมว่าพ่อเขาตาย
พ่อเขาอยู่บ้านเราค่ะ
ฮะ
แสดงว่านี่คือน้องเขาหมดเลยถูกไหมอันนี้คืองานพ่อเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่งานศพพ่อนะบอกนี่งานศพพ่อนี่มึงโกหกขนาดพ่อมึงตายเลยเหรอเนี่ยคุณหมอรู้จักกับผู้ชายคนนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นพอขอเป็นแฟนเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มขอแต่งงานแล้วก็วางแผนเรื่องการแต่งงานมาค่ะแล้วก็ว่าเออโอเค
อืม อืม
แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็พาเราไปเจอญาติพี่น้องบ่อยครั้งค่ะแล้วพ่อกับแม่เราก็มาเจอตัวเขาบ่อยครั้งก็รู้สึกก็คงจะโอเคแล้วล่ะถึงเวลาแล้วมั้งหนึ่งปีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเค
แล้วหลังจากนั้นเขาก็อาสาเรื่องคดีเนี่ยแหละค่ะเขาก็ยังอ้างว่าทนายที่ทำให้เราอ่ะ เป็นทนายคนนี้
อ้าว
เขาเขาเขาเก็บค่าทนายคุณหมอไปไหม
เก็บค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เยอะมากค่ะเยอะ
ถึงล้านไหม
เกิน
เกินล้าน
หมอบอกประมาณ สามถึงห้า ล้าน ค่าทนายและ
ฮะ
เกินเกิน
ค่าธรรมเนียมศาล
อันนี้เขาให้อะไรหมอเนี่ยอันเนี้ยโอ้โห
เขาอ้างว่าท่านให้มาค่ะ
ท่านให้มา
แอบอ้างเบื้องสูงโอ้ตายแล้ว
โอ้โห
เข็มขัดริชาร์ดมิลคุณผู้ชมอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ดูดิซีดลอกอุบาทมากเลยอะแหวนเพชร
อันนี้ใส่บ่อยนะคะ
นี่ใส่บ่อยนะ
ใช่ค่ะ
นี่
<laughs> สุลต่านหนุ่มดูจากดาวอังคารยังรู้ว่าปลอมเลยเนี่ย
นี่ อันนี้อ่ะ
ใส่
มันใส่ของเก๊ไปหลอกชาวบ้านชาวช่องคุณผู้ชมดูสิ
มีการแอบอ้างใครไหมคุณหมอ
รวบรวม เยอะค่ะมีตั้งแต่สมัยท่านนายกเก่า นายกคนที่สองนายกคนที่สาม
คุณเอ่ยชื่อเลยฮะนายก
เอาเอามามา
อ๋อท่านนายกประยุทธ์ท่านอันนี้ไม่ได้อ้างเขานะคะแต่ว่าตั้งแต่สมัยนั้น
เก่าคืออะไร อ่า
เขาปลอมแชทมาเหรอ
อ่า ท่านประยุทธ์นะ
ปลอม อ๋อไม่ได้ปลอมแชทท่านประยุทธ์ค่ะแต่ว่าปลอมแชทท่านธรรมนัส
เอ่ยอ้าง ปลอมว่าไงบ้างฮะ
เหมือนเราเริ่มระแคะระคายเรื่องผู้หญิงเราก็ถามเขาเรื่องผู้หญิงก็มีท่านเนี่ยข้อความมาว่าทำไมเรื่องในครอบครัวมีปัญหาจังท่านมีเมียหลายคนยังไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ฮะ
แล้วเห็นว่ามีการอ้างว่าตัวเองเป็นผู้แทนพระองค์ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เขาจำเป็นต้องแต่งงานกับคณะจริงไหม
จริงค่ะ
เขาว่ายังไงฮะ
มีหมายกำหนดมาว่าให้สมรสพระราชทานกับคนนี้
อืม
แล้วก็ท่านให้มีสองคน
มันกล้ามากนะ
ไม่ใช่ตัวเขาเองที่อยากจะมีเขาปฏิเสธแล้วแต่ปฏิเสธไม่ได้
อันเนี้ยอันเนี้ยคือมันต้องโดนนะหมอซื้อให้ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าอยากได้ชุดนี้
คือหมอรักษาสัตว์หมอก็อยากซื้อเสื้อลายเสือดาวให้มันใส่อะ
เขาอยากได้ชุดนี้มีม้าลายอีกตัว
เป็นเสือ
อุ้ยตายแล้ว
มีม้าลายด้วย
นี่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 ผมขอดูหน่อย
โอ้โห
เชดโด หมอพี่ถามตรงๆเลยนะยังรักอยู่ไหม
ตอนนี้สงสารเขามากกว่าเขาน่าจะแบบใช้ชีวิตยากแล้วค่ะตอนเนี้ย
แต่เพื่อนๆน่ะส่วนหนึ่งเขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ลองต่อสายคุณเอ
โอ้ฟังคุณหมอ
ให้กับทางคุณหมออ่ะ
ฉันคิดถึงพวกแกมากเลยอ่ะฉันไม่เคยคิดจะจะหายไปจากพวกแกเลย
เพื่อนทุกคนเขาพร้อมที่จะแบบ support หมอเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนในกลุ่มยังรักคุณหมอเหมือนเดิม